สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position ลงซื้อขึ้นขายทำกำไรระยะสั้นในกรอบ เน้นลดสถานะเพื่อปรับพอร์ตรอประชุมแจ็คสันโฮล นักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position หาจังหวะซื้อปิดทำกำไรเพื่อลดสถานะ ควรบริหารพอร์ต รอความชัดเจนของประธานเฟดในการประชุมคืนพรุ่งนี้ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงท่ามกลางความผันผวนที่กลับเข้ามาของค่าเงินดอลลาร์ จะเห็นได้ว่าจากค่าเงินดอลลาร์ปรับแข็งค่าขึ้น เก้าสิบสองจุดแปด ถึง เก้าสิบสองจุดหนึ่งแปด ขณะที่มีแรงเทขายทำกำไรทองคำจนราคาหลุด หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญลงมาอีกครั้งหนึ่ง จึงส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนอย่างมากในเรื่องของราคา และ เอส พี ดี อาร์ ยังเป็นผู้ขายต่อเนื่องอีก สองจุดเก้าหนึ่ง ตัน ปัจจุบันลดการถือครองลงมาสู่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งจุดเจ็ดสอง ตัน ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจได้แก่ Durable Good Order ปรับตัวลดลงบ้างเล็กน้อย หรือไม่ดีนัก แต่ Core Durable Good Order ออกมาดีขึ้นจากเดิมเล็กน้อย ในส่วนของค่าเงินบาทแข็งค่าต่อหลุดระดับ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ และเช้านี้ทรงตัวแถว สามสิบสองจุดเจ็ดแปด บาทต่อดอลลาร์ จากการส่งออกที่มากขึ้นของไทย สำหรับคืนนี้ต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐได้แก่ Prelim จี ดี พี คาดว่าจะออกมาดีขึ้น และ Unemployment Claim คาดว่าจะเห็นคนขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลงต่อ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำเคลื่อนไหวในทิศทางไซด์เวย์ และจะมีการแกว่งตัวอย่างมาก กลับมาหลุด หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญอีกครั้ง คาดวันนี้จะแกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ซึ่งถือเป็นแนวรับระยะสั้นๆ และแนวรับสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ ขณะที่แนวต้านวันนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ ในส่วนของ Gold Online Future และ COMEX Gold คาดว่าจะมีแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยหก เหรียญ อย่างไรก็ดี ทองคำไทยคาดว่าจะปรับลดลง ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ